ซีรีส์เรื่องนี้มันไปถึงจุดที่พระเอกกระโดดออกจากหน้าต่างชั้น 4 แล้วดิ่งลงมาซัดหน้าคนที่อยู่ชั้น 1 แล้วฮะโคตรบ้าแต่ก็โคตรสนุกต้องตามไปดูกันใครชอบซีรีส์แนวโรงเรียนที่เน้นประลองหมัดมากกว่าตั้งใจเรียนเรื่องนี้เหมาะมาก Study Group กลุ่มติวเดือดเลือดนักสู้ Study Group จะเล่าเรื่องราวของยุนกามินครับหนุ่มบุคลิกเนิร์ดที่ตั้งใจเรียนมากแต่ผลลัพธ์โคตรจะสวนทางกับความตั้งใจสอบทีไรคะแนนแทบจะที่โหล่ตลอดคือถ้าทั้งชั้นมี200คนเนี่ยพี่แกก็ปาไปแล้วที่199อ่ะแล้วเป็นแบบนี้ซ้ำๆกันทุกปีจนแม่ถามว่ากอกระดาษคำตอบผิดใบหรือเปล่าลูกแต่เขาก็ไม่เคยหยุดความตั้งใจครับและพยายามหาหนทางเตรียมตัวเพื่อจะสอบเข้ามหาลัยให้ได้จนมาวันหนึ่งพระเอกได้ข่าวว่ามีโรงเรียนมัธยมปลายแห่งหนึ่งครับที่มีโปรแกรมพิเศษที่เป็นโอกาสให้พระเอกเข้ามหาลัยได้พระเอกก็เลยย้ายไปเรียนที่นั่นฮะไปเรียนวันแรกปั๊บรู้เลยกูโดนหลอกแล้วเนี่ยเพราะว่าโรงเรียนนี้เนี่ยเขาไม่เน้นเรียนกันครับเขาเน้นประลองหมัดกันซะมากกว่าแถมยังมีการจัด ranking กันอีกด้วยใครตั้งใจเรียนเนี่ยก็จะโดนกลั่นแกล้งโดนบูลลี่ครับและอาจจะขิดก่อนขึ้นมหาลัยด้วยซ้ำแต่พระเอกมันก็ไม่สนครับคนอื่นไม่เรียนไม่เป็นไรกูตั้งกลุ่มติวขึ้นมาเองซะเลยแล้วก็ตามหาคนที่ตั้งใจเรียนที่แอบซ่อนอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้มาเข้ากลุ่มติวด้วยกันแน่นอนครับนักเรียนคนอื่นไม่มีใครสนใจเรื่องการตั้งใจเรียนอยู่แล้วที่นี่เขาเน้นเรื่องการต่อสู้ล้วนๆการปะทะกันก็เลยเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆแล้วเราก็จะได้รู้ความลับที่แท้จริงว่าถึงแม้พระเอกเนี่ยผลการเรียนจะไม่ได้เรื่องแต่เรื่องการต่อสู้เรื่องการใช้กำลังเนี่ยเขาเก่งมากฮะไม่เคยเปิดก่อนด้วยนะส่วนใหญ่เน้นป้องกันตัวกับคอยปกป้องช่วยเหลือคนอื่นครับใครมาหาเรื่องก็ได้หามส่งโรงพยาบาลกันไปผมชอบ character พระเอกมากครับดูภายนอกจะดูเป็นคนอ่อนแอเป็นเด็กเนิร์ดใส่แว่นแต่พอถึงฉากที่ต้องใช้กำลังบอกเลยนี่มันปีศาจชัดๆผ่านไปไม่กี่ EP ซัดนักเรียนที่มาหาเรื่องไปหลายคนแล้วฮะนี่ขนาดยังไม่ได้ตั้งใจสู้เลยนะฉากแอคชั่นทำออกมาดีมากครับโคตรมันแล้วเวลาดูเนี่ยสะใจดีครับได้เห็นพระเอกสั่งสอนพวกเด็กอันธพาลและในเรื่องเนี่ยจะเล่าด้วยว่าพระเอกเขาเก่งเรื่องการต่อสู้มาได้ยังไงนอกจากนี้ยังมีตัวละครลับที่น่าจับตามองด้วยครับและคิดว่าน่าจะได้โคจรมาปะทะกันแน่ที่สำคัญโรงเรียนแห่งนี้ยังไปพัวพันกับพวกแก๊งมาเฟียด้วยเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อพระเอกจะฝ่าฟันพวกอันธพาลในโรงเรียนจนพากลุ่มติวของพวกเขาเข้ามหาลัยกันได้ทุกคนหรือไม่ก็ต้องมาติดตามดูกันครับกับซีรีส์เรื่อง Study Group กลุ่มติวเดือดเลือดนักสู้สามารถรับชมได้ที่วิวเท่านั้นครับ